สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะผมวันนี้อยู่เกม Resident Evil 4 Remake ครับผมมา เรามาต่อจาก part ที่แล้วกันนั่นเองนะผม มา ผมกลับมาเล่น Resident Evil ละมา หลังจากที่ไปต่างจังหวัดมา แล้วลืมเอาไอ้นี่ตัวแปลง อะไรนะตัวแปลง HDMI มา เลยอดลงคลิปเลยโอเคไม่เป็นไร แต่เดี๋ยวจะลงคลิป Resident Evil ทีละมา โอเค สไตล์ผมก็เหมือนเดิม speedrun ไม่สนโลกครับผมไป อันนี้ไม่สน เดี๋ยวเรามาเอาเกาะแอชลีย์เสพเนื้อเรื่อง แต่ไม่ได้เอาเนื้อเรื่องขนาดนั้นโอเค โอเคอันนี้
Give me space.
เฮ้ย นี่ไง นี่ไง หลบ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 มาเนี่ย โอเคใส่ลูก แล้วก็อัดเข้าไปครับผม อัดเข้าไป อัดเข้าไป แล้วก็ อัดเข้าไป อัดเข้าไปเฮ้ยอึดจังวะ โอเค อัดเข้าไปอัดเข้าไป เออ กว่าจะเดท โอเค โอ้โคตรอึดเลย เดี๋ยวผมเกลียดไอ้ตัวเนี้ยแหละ พยายามไม่ให้มันงอกหัวก็พอแล้ว แล้วก็ เราก็ต้องเตรียมแฟลชไว้ด้วย ตามมาแอชลีย์ โอเค ดูช่องนี้ก็ ใครเป็นแฟน Resident Evil ก็ดูช่องผมได้นะเพราะว่า มีเทคนิค แปลกๆเพราะเล่นบ่อย โอเคมา ปุ๊บ อ้าวไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นมีอะไรเลยมีอะไรอ่ะ หมดแล้วมั้ง อุ้ยโอเคสวย โอเค ไป ยอดหน้า แล้วก็อัดเข้าไปที่ เฮด โอเคสวย ทางนี้ทางนี้ นี่ ก่อนที่เราจะมา อัดยิงตรงนี้ก่อนเลย โอเค ปุ๊บ เป็นไง ไม่ต้องลงไปเอา ไม่ต้องลงไปทุบไอ้กระบอกนั้นแล้วโอเค เราต้องวิ่งที่เหลือเราต้องวิ่งผ่านลง เฮ้ย โอเคแล้วก็ยิงอันนี้ โป้งโอเค โอเค แล้วก็เตะเตะ ทางนี้ผมก็จะไม่สนใจละ ผมจะใช้ปืนใหญ่ยิงเอาทีเดียว
Their idea of a warm welcome.
ทางนี้ อัดไปให้หมดอัดไปให้หมด เตะครับผม ไป ไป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  โอเค ทางนี้โอ้โห เดี๋ยว อัดครับผม แล้วก็ อัดอีก อัดอีก เฮ้ยแป๊บนึง โยนไป โอเค เดี๋ยว มันเยอะมันเยอะ โอ้โหมันงอกหัวอีกแป๊บนึง ยอมเสียสละเอาแฟลชไปอีกลูกนึงไป โอเค เฮ้ยขวางนึงวะ ขวาดครับผม
Out of the way.
โอเค ตอนนี้ผมต้องเคลียร์ระเบิดก่อนนี่ตรงนี้ โอเคเคลียร์ แล้วก็เตะ ไปเฮ้ยโอ้โหนั่นไง กูโดนจนได้ แต่ดีที่มันยังให้นี่มาเยอะ มันยังดีดมาแล้วไม่สนครับผม มาฝั่งนี้ก่อน เตะนี่ไงอัดเข้าไป ครับผม นี่ นี่ทางนี้ยิงครับผม แคมป์ตรงนี้อ่ะ โอเค นี่ตรงนี้ผมต้องยิง โอเค ไหนตรงไหนอีกไอตัวไหนอีกไอตัวไหนอีกมา ตัวไหนอีก อัดครับผม มีตรงนี้ตรงนี้ อัดครับผมมีอำนาจแล้ว มีอำนาจในการคุมปืนมันดีอย่างเงี้ยแหละ ไอตัวไหนอีกไอตัวไหนอีก มาให้หมด หมดแล้วมั้ง ตัวไหนอีกมั้ง หมดแล้วล่ะเพราะฉะนั้นผมก็ยิงประตูนี้เลย โอเค แล้วมันก็ไม่ให้เราละ
Right.
เออ
That went well.
ไม่ให้เราคุมปืนละให้ มันยังให้คุมปืนอยู่ปะ ก็ยิงได้อยู่ปะแต่ไม่เอาละ โอเคปะ เรามา speedrun เอ้โหกระสุน เก็บของเก็บของนิดนึง เก็บของนิดนึง เก็บของนิดนึง อ๋อติดแล้วปะ
It's locked.
มันล็อก โอเคเอ้า เดี๋ยว มันเข้าทางไหนวะ อ๋อนี่ทางนี้ทางนี้ ก็ยังเข้าไปได้อยู่ดิเออวะ ขอลงมาข้างล่างดีกว่า ขอนิดนึงขอนิดนึง ของมันต้องไม่เอา เดี๋ยวทางนี้ทางนี้ มันต้องไม่เอานะเพราะของมันให้เยอะ ตรงไหนวะมันตรงนี้ ไม่ใช่แค่กล่องเดียวมันมีอีกแน่ ผมรู้ท่านผู้ชมกำลังด่าผมอยู่ว่ามาเอาแค่นี้ใช่ไหม เดี๋ยว มา นี่ทางนี้ทางนี้นี่มีอีก นี่ไรเฟิล นี่เห็นไหม เพียบเลย ระเบิดด้วยหวานเจี๊ยบ ไป ครับผม ไปลุย เราไป ราชอาณาจักร ไป โอเคไป เรียบร้อย ไปคฤหาสน์ ปราสาทไร้ขอบเขต เบียวจังวะ ผมไม่ได้เบียวนะ โอเค จัดของ แล้วก็จ้วง โอเค อันนี้ภารกิจไม่ทำหรอกขี้เกียจ เรามา speedrun อุ้ย ไฟม่วงๆสวัสดี Welcome
What can I do you for?
ขายปืน ขาย shotgun ก่อนเลย ขาย shotgun ผมจะซื้อ shotgun อันนี้ shotgun อันนี้มันดี กว่า ที่แล้ว เห็นไหม โอเค ใส่ลูกได้เยอะกว่าด้วยไม่ต้องอัปเดตเอ้ยไม่ต้องอัปเกรด โอเค ผมยังขายอะไรไม่ได้เลยว่ะ
<laughs>
อ๋อนี่ ผมขายนี่ไปเลยดีกว่าไม่รู้ใช้ทำอะไรเหมือนกัน 2,000 เหรียญ
Come back anytime.
Come back anytime อ่าฮะ โอ้ ไปดิมีของโอ เคเดี๋ยวเดินผ่านของแถวนี้เราต้องเก็บแล้ว เพราะมันมีประโยชน์กับเราในอนาคตเอ้า
To my castle.
ยังไม่ให้เก็บของเลย
Such a pleasure to finally make your acquaintance, Mr.
อือหือ มาดี
Kennedy.
รู้จักกันด้วยเหรอ
Hell are you?
Me? Oh, please, call me Ramon. And allow get straight.
โอ้เรียกค่าอะไรลามุน
I would like you to hand
อ่า
over to me. Now.
Yeah, fat chance.
กูต้อง นับถือมึงใช่ไหม
The girl's just fine with me.
Mr. Kennedy.
มิสเตอร์เคนเนดี กูรู้แล้วเรียกชื่อกู อ่า
Nonetheless, you see, girl must be
ยืนเท้าเอวแล้วยอน
The girl is the very source. Your United States and the entire world shall overflow with his grace.
อะไร
But that
หุบปากเลยป้าดูเอากระสุนยัดปาก
you must hold
ท่านลอร์
sad.
ดเซนเดอร์
You will go. Yes.
You heard the lady.
เออเจน
How unfortunate.
ลีออนพูดเอง ลีออนพูดแล้วเจ็บ
Make sure our guest feels that Now that he has chosen death.
อ๋อ แหม มาพูดแค่นี้ โอ้ โอ้โหแต่มันแถม monster ให้ด้วยไง
Just stay close.
อยู่ข้างหลังกูไว้เออขอให้มันอยู่ข้างหลังกูจริงๆแหละ ไหน ลงมา มา มา มาครับผม มา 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 เฮ้ยอะไรอุ้ย เดี๋ยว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 มันเยอะเกินเลย ถ้าปลาถ้าปลาระเบิดมันจะไม่โดนแอชลีย์ โอเค อัดครับผมเรียบร้อย easy โอเคร่วง เป็นไงลีออน ทำอะไรลีออนไม่ได้อยู่แล้ว ลีออนมันเทพ ดูคนเล่นด้วย โอ้โหปาดอะไรของกูเนี่ย โอเค อย่างแรกก็คือเก็บของก่อน เราเป็นนักโบราณคดีเห็นนั้นต้องเก็บไปหมด
Okay.
โอเค เห็นอะไรก็ต้องลองด้วย
I need you to open it from the other side.
แอชลีย์ขึ้นมา คนเดียว มาเปิดล็อกให้หน่อย จะยิงให้แต่มันยิงไม่ได้อะถ้าอยากยิงแอชลีย์ยิงไม่ได้ เฮ้ยยิงได้อะเฮ้ยยิงได้ด้วย
Good work.
โอเคทำได้ดี โอ้ my god โอ้โห แวะก่อน นี่ไงสมบัติ โอเคอุ้ย ขายให้พ่อค้าได้ โอ้แต่มันแต่งอะไรไม่ได้เลยไง โอเค ไม่เป็นไร โอ้ กระสุน โอเคตามมานะแอชลีย์ ใส่ลูก โอเค
Looks like we can continue on this way.
ทางนี้ โอเค ลงแวะ อ๋อนี่อันนี้คือคุก เออ มีของอะไรบ้าง อ๋อนี่จดหมาย ไม่สนอะไรละ โอเค ตรงนี้ ไม่มีอะไร ผมต้องค่อยๆเดินก่อนตอนนี้มันมืด
What was that? Do they keep animals down here or something?
ไปคำราม ไปลูกซองให้เรียบร้อย ผมจะค่อยๆเดินนะ โอเค เสียงโซ่ เฮ้ยกุญแจสวยจัด เป็นไร แปลว่าอะไร เฮ้ยเชี่ย โอ้โอ้ล่วงเฉย อ่ะฮะ ลีออนหันซ้ายขวาเฮ้ย โอ้ย พี่แกใช้คอเกตด้วยเนี่ย ยิ้มพันขาวมาเชียว โอเคค่อยๆ โอเคพี่ลีออนคนยอง ผมก็ ยองตามเขาแล้วครับ แต่ไม่ยองครับผมวิ่งครับผมรออะไรล่ะ จะรอให้มาฟันหรือไง อุ้ยกระสุนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยวิ่งวิ่งอะไรมาเนี่ย ตกใจหมด เฮ้ยโอเค อุ้ย เป็นหนึ่ง อัดเข้าไปที่หลังโอเค เฮ้ยลบโอเค เดี๋ยวมันมีลูกซอง อัดเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอเคเดี๋ยวนะรอมันหันหลังด้วยลูกซอง เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวนึง มันอันนี้ขอรอมันหันหลังมัน โอเคให้มันอยู่ข้างหลังแล้วโอ้ยผมรู้เยอะจังวะ อือหือโอ้โหนั่นไงกลัวแล้ว กลัวแล้ว หนึ่งมาหนึ่ง รู้เยอะจังวะ โอเค โอเค โอ้นี่ไงอัดเข้าไปอัดเข้าไป โอเค อัด โอ้โหโอ้โห พี่แกข้างอะไรของแกวะเนี่ย นี่ไง นี่ไง ไปหนึ่ง อัดอัดอัดเข้าไปที่หลังอัดเข้าไปที่หลังเขา โอ้โหเดี๋ยว เฮ้ย นั่นไง แต่เดาใจเขาได้เว้ย อัดเข้าไปเฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ย โอเค รีเฟกสุดยอด โอ้โหเดี๋ยวโอเค สวยจัด มีดจะพังแล้วเฮ้ย มันตายยากตายเย็นจังวะเออกว่าจะตายทีมันข้างอะไรของมันอ่ะ โอ้ยได้อันนี้มาด้วย อะไรวะอะไรอัญมณี สวยเลยเดี๋ยวขายแน่นอน ขอเตะ ไหก่อน มันเรียกไหหรือมันเรียกโหลอะ ไม่รู้นะ บ้านใครบ้านใครมันเรียกไงนะแต่ละคนเรียกว่าอะไรนะไอสิ่งเนี้ย เรียกว่าไหเรียกว่าโหล แต่ไม่รู้ผมเรียกไหลั่น เขียนมันเข้าใจง่ายว่ะเข้าใจง่ายในแบบตัวผม โอเค เตะ อ่าฮะโอเคเราขึ้นไปหาน้องภาระของเราต่อ โอเค ไม่ได้เสียงไอน้องภาระละ เปิด ไอ้เหี้ยอะไร อ๋อ
What happened down there?
กูตกใจมึงเหมือนกันครับ โอเคได้กุญแจมาละ
Worried about the animal.
เปิด ตามมา
Mother.
แอชลีย์ เกรแฮม เอ อ
You okay?
Are you okay? คุณเป็นอะไรไหม ฉันโอเค โอ้นี่คืออะไรอ๋อเอาไว้แลกของ เอามาทำไมวะผมแลกอะไรไม่ได้เลย โอ้ โอเคปริศนาอีกละ ไม่เก่งเรื่องนี้ซะด้วย
Wow.
อ่ะ
Look at all
นก งู เอ้ย งูและนก งูงูตัวไหนอะ งูและนกนก นกอยู่ไหนวะ นกนกอ๋อนก นก นกและงู โอเค
What's that used for?
โอเค
Well, it's just a replica.
โอเค
Only a couple of uses for it.
อ่ะเดินกลับ โอ้ โอเค เราต้องแก้ปริศนาใช่ไหม มันต้องใช้มีดนี้ โอเค โอเคเอามาก่อน อันนี้น่าจะเป็นสีทอง อันนี้ เหล็ก อันนี้ ไม้ ใช่ปะ เออ โอ้ง่ายว่ะ easy แต่เดี๋ยวไปรอเบื้องหลังในคลิปช็อต มีเบื้องหลังให้ดูด้วย เฮ้ย งู อุ้ย โอ้
Shit!
เฮ้ย มันบล็อกงูได้ด้วยวะเพิ่งรู้ ผมมีพังหมดแล้ว ไอ้บ้าเว้ย โอเค หวังว่า จะไปเจอพ่อค้า เนี่ย ให้ของมาเยอะขนาดนี้ต้องเจอพ่อค้าแล้วล่ะ โอเคมีปริศนาอีกแล้ว
Hey,
มี
this is the same room
ม้าน้ำ งู
isn't it?
ม้าน้ำแล้วก็งู หนึ่งเรารู้แล้วว่าม้าน้ำอยู่ตรงนี้ อันนี้กวาง เดี๋ยวนะ โอเค ผมว่า โอเคให้บันไดมันตกลงมาก่อน โอเคม้าน้ำงูม้าน้ำงูจำไว้ เฮ้ย
Trying this yourself.
ไม่ต้องห่วงกู ดูแลตัวเองให้ได้เหอะไอ้ภาระ โอเคงู งูแล้วก็ โอเค sniper ต้องมา ม้าน้ำแล้วก็งูใช่ไหม แล้วม้าน้ำอยู่ไหนวะ โอเค ยิงไป ไป ขึ้นไปเร็ว โอเคแล้วก็ยิงไปรวดเร็ว
Kidding me?
ป้องอ้าว
Jumping up the chandelier
มาในนี่อยู่แล้วเหรอ
Who does?
โอเค
What are you, my mother?
ไป ลง โอเคเพราะว่าอย่างแรกอ่ะ คือต้องไปเอามีดเอ้ยต้องไปซ่อมมีดก่อน เดี๋ยวเราไปนู่น ซ่อมมีดก่อน
Hey, wait, Leon!
เฮ้ยอะไร ขอไปเอามีดก่อนเอ้ยกดผิดอีกแล้วไอ้บ้า เสียเวลาไหมเนี่ย มานั่งโหนอะไรเนี่ยไอลีออน เป็นโตแล้วนะไม่ใช่เด็ก
Don't leave me!
นะ ไปลง โอเค เฮ้ยอ๋อบันได นึกว่าบันไดมันจะไม่นี่
Take a look. Something found.
โอเค Welcome
Welcome. What can I interest you?
ซ่อมมีด โอเค
Easy.
แล้วก็ หาย
You.
หายหาย หาย ได้ปืนใหม่แล้วเว้ย
Puzzled, are you?
อัพแม็ก
Our craftsmanship.
แล้วก็นี่ อัพให้ damage แรงขึ้น อันนี้ไม่ใช้แล้วเหรอวะเดี๋ยวอ๋อนี่ไม่ใช้แล้วอันนี้ใช้แค่รอบเดียว ขาย มีอะไรขายไหม ก็ไม่มีอะไรละ
Get yourself killed now.
โอเค ป่ะ let's go มาเลยน้อง อัญชลี วันทาอภิวาท น้องแอชลีย์ สุด น่ารำคาญของเรา โอเค ป่ะเราพร้อมลุยละ ใส่ลูกให้เรียบร้อย เฮ้ยเออว่ะทำไมไม่ทำแฟลชแต่ไม่มี ที่ทำแฟลชซะด้วย โอเคไม่เป็นไร อ๋อทางนี้ทางนี้ เปิด โอ้มีกระสุน โอเค เสียงอะไร
Salutations, Mr.
อะไร
Kennedy.
พร้อมจะปกป้องผู้หญิงเด็กหญิงคนนั้นอีกรอบนึงหรือยัง
Preparing some entertainment.
พร้อมเสมอเมื่อเธอต้องการ
Without further ado,
แต่ขอคราฟ อันนี้ก่อนได้ไหม
Princess Fair.
เดี๋ยวแป๊บนึง อุ้ย ให้แอชลีย์มานอนอยู่ในห้องนี้ก่อนได้ไหม โอเค โอ้ ไม่มีอะไรเลย ล็อก ห้องนี้ ห้องนี้คือห้องอะไรวะ เปิดล็อกได้แล้ว โอเค เข้าใจละ โอเค เราต้องมาห้องนี้ใช่ไหม ไป let's go Oh my gosh โอเค ผมว่าผมควรจบตรง part นี้ก่อนดีกว่า เพราะว่า ผมเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดเอง แล้วก็ตอนนี้ก็มืดแล้วด้วย โอเค เดี๋ยวต้องตัดลงคลิปอีก โอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน part หน้า เดี๋ยวลงเร็วๆเนี่ยแหละ โอเค บ๊ายบาย เจอกัน